Don't let the expectation and opinion of other people affect your decisions. อย่าปล่อยให้ความคาดหวังและความคิดเห็นของคนอื่นมามีผลต่อการตัดสินใจของเรา Expectation ความคาดหวัง opinion ความคิดเห็น decisions ตัดสินใจ ทำไมรู้ไหม เพราะว่าถ้าคุณเอาความคิดเห็นของคนที่ไม่ประสบความสำเร็จในชีวิต หรือไม่ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานความรักอะไรทั้งหลายแหละก็ตาม มาทำให้เราตัดสินใจ จะทำอยู่แล้วสิ่งนั้น เอ๊ะ ไม่ทำดีกว่า เพราะว่าเพื่อนข้างบ้าน หรือว่าญาติๆของเราประสบความล้มเหลวในเรื่องนั้นๆ และคุณก็ล้มเลิกไป สิ่งเหล่านั้นจะทำให้คุณไม่สามารถไปต่อได้ เพราะว่าคุณไปฟังเขามากเกินไป ฟังนะ ถ้าคุณอยากทำอะไร โดยเฉพาะที่เป็นเรื่องดี มันต้องเป็นเรื่องดีอยู่แล้ว เป็นเรื่องไม่ดีไม่ได้ ถ้าเป็นเรื่องดี คุณ do it และก็ปล่อยให้เหตุการณ์นั้น ปล่อยให้สิ่งต่างๆเหล่านั้น ปล่อยให้ความสำเร็จมันเกิดขึ้น โดยที่คุณเองมีความตั้งใจ มีความฝัน มีความพยายาม เข้าใจป่ะ ที่พูด อย่าลืมนะ อย่าปล่อยให้สิ่งเหล่านั้น คำพูดต่างๆ มามีผลต่อการตัดสินใจของคุณ ครู NiffyChris English Online ฝากไว้เท่านี้นะครับ Goodbye.